น พี่รู้ไหมอ่ะปันปันอ่ะชอบทำให้พี่โมโหมากเลย เวลาปันปันอ่ะ เข้าเพื่อนๆเข้าห้องหมด ปันปังเหลือแต่ปันปังคนเดียวทำอะไรก็ไม่รู้นิสัยไม่ดีเสียมารยาทกับครูเพนไหมครูเพนต้องมานั่งดูแลปันปันพี่ก็เหมือนกันเนี่ย ต้องคอยดูแลปันปันจะเมื่อไหร่จะรู้เรื่องฮะ
จะอยู่กับแม่แล้ว
ไม่ใช่พี่ถามเมื่อไหร่จะรู้เรื่องครับ โอเคไหมครับอย่าดื้ออย่าซนแล้วก็อย่าห้ามกลับห้องเช้าโอเคไหมครับ
โอเคครับ
สัญญาอ่ะ ถ้าเป็นปันถ้าพรุ่งนี้ พี่เห็นกับตาอีกทีนะพี่อีนี่เลยนะ พี่จะตะโกนเสียงดังเลยนะ วันเนี้ย พี่ให้รางวัลปันปันพาไปโลตัส เล็กโอเคไหมครับ ดีใจหน่อย
โอเคครับ
ดีใจหน่อยเย่หน่อยเย่ สบายหน่อยยิ้ม หัวเราะหน่อย
อ่า
แซ่หน่อยแซ่หน่อย แซ่หน่อยหมายถึงอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยเลยแซ่ลงแซ่ Jumping jumping small small เร็ว small เล็ก big ใหญ่ long ยาว พูด
ลองยาว
tall สูง
เท่าสูง
short เตี้ย
ชอตเตี้ย
Stand up please. Sit down. กอไก่สระอาอ่านว่า